ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอ็มจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปงานนะครับ เปลี่ยนแบตนะครับ ตัว Microsoft Surface Pro 4 นะครับ ก็คือเนี่ยครับแบตเก่า ของลูกค้าจะบวม นี่ถ้าดูแบบนี้จะรู้เลยนะครับ ว่ามันปูดบวม ก็จะดันจอนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ตัวเก่า ตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้ว ถ้าแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยเวลาใส่เนี่ย ตรงเนี้ย เขาจะแบนๆเรียบๆ จะไม่ปูดนูนแบบนี้นะครับ เวลาใส่เข้าไปก็จะ ไม่ดันจอนะครับ แล้วก็ เวลาใช้นะครับ ก็ ชาร์จแบตเสร็จปุ๊บดึงที่ชาร์จออกก็ไม่ดับนะครับ จะใช้ on ด้วยแบตเตอรี่ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีอาการนะครับ แบตบวมแบตเสื่อมนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้าอะไรแบบนี้สามารถส่งมาให้พวกเราร้าน Smile IT Service ดูได้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ตามห้างต่างๆ ก็เปิดให้บริการเป็นปกติแล้วนะครับ มีทั้งหมด 5 สาขานะครับ Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์บางกะปินะครับ Mega Bangna แล้วก็ที่ออฟฟิศสำนักงานใหญ่ที่หมู่บ้านไอฟิลบางนาครับสำหรับคนไหนนะครับ ใกล้หรือว่าสะดวกที่สาขาไหนก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ